อ่ะ ทำไมต้อง8วันครับ เรียนอะไรกันเยอะแยะเออ
โอเคครับ คือจริงๆเนี่ยต้องยอมรับก่อนนะครับว่า คือเหตุผลนะครับที่พี่เนี่ยออกแบบนะครับคอร์สตัวนี้ขึ้นมานะครับ เหตุผลเนี่ยหลักๆเลยนะขอออกตัวก่อนเลยว่ามันเกิดขึ้นจาก pain หรือปัญหาของตัวเองที่เคยเจอมาในอดีต นะครับ <coughs> คือในอดีตเนี่ยตอนที่เรียนจึงตอนเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ยพี่ก็เรียนมาเหมือนทุกคนนี่แหละนะครับก็เรียนมาไม่รู้กี่คอร์สแล้ว5คอร์ส6คอร์ส7คอร์ส10คอร์สเนี่ยเรียนมาเป็น10คอร์สเลยนะครับ <coughs> เรียนทุกเดือนทุกอาทิตย์เลยนะครับประมาณนี้
ครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ
อืม
แต่ละคอร์สเนี่ย มันมักจะเป็นความรู้นะประมาณนะสมมติถ้าเราบอกว่าความรู้ทั้งหมดของ VI เนี่ยในการลงทุน VI นะมันมี1ถึง100นะครับ บางคอร์สจะเป็น1ถึง10ครับ บางคอร์สจะเป็น10ถึง20บางคอร์สจะเป็น50ถึง80บางคอร์สจะเป็น30ถึง70อะไรแบบนี้นี่ออกไหมเจาะเรื่องนั้นเจาะเรื่องนี้เจาะเรื่องโน้นเจาะเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมันทำให้นักลงทุนมือใหม่ๆนะครับหรือแม้แต่บางคนที่ลงทุนมาสักพักแล้วก็ตามนะสับสนครับ
อืม
สับสนกับสิ่งที่เรียนมาเรียนอันนี้ไปตีกับอันนั้นเรียนอันนั้นไปตีกับอันโน้น <coughs> ยังไม่พอเรียนอันนี้มาใช้แล้วเอ้ยดูเหมือนจะ work ไปสักพักหนึ่งเอ้าเอ๊ะมันเริ่มไม่ได้ผลเอ้าทำไงเริ่มสับสนอีกแล้วนะครับสับสนไปสับสนมาอยู่แบบเนี้ยไปไปมามาอยู่เงี้ยไปเรื่อยๆนะครับทำให้ผลตอบแทนการลงทุนเนี่ยมักไม่ค่อยดีครับ
อืม
มักไม่ค่อยดีอันนี้มันคือ
อืม
pain นะจากที่พี่เคยเจอมาก่อนครับในอดีตนะครับ <coughs> จากนั้นเนี่ยดังนั้นสิ่งที่พี่ทำก็คือเราเนี่ยพยายามรวบรวมความรู้นะครับตั้งแต่0ถึง100นะครับ0ถึง100เนี่ยมาจบอยู่ในคอร์สเดียวกันเพื่อป้องกันความสับสนของนักลงทุนนะครับของคนเรียนนะครับแล้วก็ยังไม่ใช่แค่นั้น <coughs> ในเวลาที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยนะครับหลายๆครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าวิธีการที่จะหามูลค่าเหมาะสมเนี่ยนะมันมีเยอะมากเลยในตลาดอะมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะมีเป็นสิบสิบวิธีเลยวิธีนี้ก็ดูง่ายไปเลยอะวิธีนี้ดูยากดูเจ๋งดีอะไรเงี้ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับ
อืม อืม อืม
สิ่งที่สอนเนี่ยเราพยายามคัดกรองนะเฉพาะสิ่งที่วิธีที่เราใช้จริงๆเราใช้จริงๆนะครับ
อืม
<coughs> จากการที่พี่คุยกับ VI หลายๆคนนะครับที่เป็นแบบเก๋าๆหน่อยนะ ทุกคนพบว่ามันก็ใช้วิธีเดียวกันทั้งนั้นแหละ คือไม่มีใครใช้วิธียากๆหรอก
อืม
คือวิธียากๆเนี่ยนะมักจะเก็บไว้ให้
อืม
นักวิเคราะห์มาใช้กันนะแต่นักลงทุนอย่างเราเนี่ย
อืม
VI อ่ะเราเน้นความถูกเป็นหลักนี่ออกไหมดังนั้นบางทีเนี่ยมันไม่ได้ต้องการความเป๊ะ
อืม
exactly มากๆเพราะมันมีอยู่คำศัพท์หนึ่งครับที่เขาเรียกว่า garbage in garbage out นะครับคือเป็นอย่างนี้วิธีการบางวิธีการที่ยากๆเนี่ยนะ
อืม
มันต้องมีตัวแปรครับที่เราอ่ะต้องไปหาตัวแปรพวกนั้นน่ะซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีตัวแปรพวกนี้ไม่เหมือนกัน นี่ออกไหมไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยทำให้ค่าที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ค่าที่คำนวณออกมาได้แล้วเนี่ยมันเลยแบบ
อืม
มันแบบหลากหลายมากอ่ะเราทีนี้เราก็จะงงไปอีกงงไปอีกว่าอ้าวทำไมฉันคำนวณมาได้เท่านี้มันเป็นไปไม่ได้เลยว่ะที่ฉันจะซื้อได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะเกิดความงงหลังจากการใช้วิธีคำนวณที่
อืม
ยากๆเข้าไปอีกนะครับเราก็พยายามตัดเรื่องพวกนั้นออกแล้วก็ใช้วิธีการที่เอาข้อมูลจริงๆจากงบจริงๆมาประเมินมาคำนวณเป็นหลักเท่านั้นนะครับและทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือเพื่อที่ว่าทำให้
อืม
นักเรียนของเราเนี่ยนะครับเรียนจบกลับไปแล้วเนี่ยนะหนึ่งรู้ตั้งแต่0ถึง100นะครับแล้วก็ได้วิธีการที่สามารถใช้ได้จริงๆ
อืม
นะ
อืม
เรียกได้ว่าครบเลยอ่ะนะครับครบเลยคุณเรียนจบปั๊บเนี่ยเป็นนักลงทุนเต็มตัวได้เลยเรียกแบบนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้ก็ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะให้เรานะไปลดเวลาลง ให้มันแบบเฮ้ยบางส่วนแล้วกันให้มันดูแบบขายง่ายๆนะให้มันดูแบบ ลงตัดสินใจง่ายๆนะซอยคอร์สให้มันสั้นๆลงอะไรเงี้ยผมก็บอกตรงๆว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบเดิมอ่ะนะว่า
อืม
เหมือนที่ผมเคยเป็นในอดีตว่าแบบมันก็จะงงๆงวยๆแบบสับสนไปสับสนมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็เลยตัดสินใจว่าเราจะยึดมั่นว่านี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอให้กับนักลงทุนจริงๆนะครับคือความรู้เนี่ยครบถ้วนอยู่จบอยู่ในนี้จบจริงๆนะครับรับรองได้ว่าจบจริงๆคือ ต่อให้นะใช้คำนี้เลยต่อให้ไม่ไปเรียนต่อยังได้เลยนะคือครบจริงๆประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากได้ความรู้เพิ่มเติมอยาก
อืม
expert อยากอะไรเงี้ยไปเรียนต่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะเป็นเรื่องปกตินะก็เรียนต่อได้นะครับประมาณนี้
อืมอืม โอเคอันนี้ผมแชร์เพิ่มเติมนะฮะคือส่วนตัวผมอะก็ทำเรื่องการตลาดออนไลน์อะไรเงี้ย ผมก็ทำคือเป็นเอเจนซี่อะนะก็ทำให้คอร์สเรียนอะมาหลายปีละหลายคอร์สละ ก็ รู้อยู่เต็มอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าเราตัดคอร์สให้มันสั้นอะเหลือสัก2วันอะมันจะขายง่ายกว่าเยอะเลยนะครับมันจะขายง่ายคนมันจะเรียนง่ายกว่าเยอะเพราะว่าคนเนี่ยอยากจะแบบ
ใช่
เรียน2วันคือถ้าเจอคอร์ส2วันกับคอร์ส8วันก็จะเลือก2วันก่อน
ใช่
นะครับ คือราคาก็เรื่องนึงแต่ วันเนี่ย2วันเนี่ย แบบตัดสินใจง่ายกว่าว่างั้นเถอะนะฮะ
มันอาจจะจับเวลาง่ายกว่าอะไรเงี้ย
ผมก็ ใช่ผมก็มาบอกอาจารย์ประภาคคือคุยหลายทีแล้วว่าเฮ้ยไม่เอาเหรอตัดแบ่งสัก2 part อะไรเงี้ยนะ จะได้แบบ ขายง่ายผมทำการตลาดเนี่ยจะได้ขายง่ายหน่อยอะไรเงี้ยคืออาจารย์ประภาคก็ยืนยันว่า คือก็ไม่อยากอะคือไม่อยากแบบสอนแบบครึ่งนึงแล้วก็ปล่อยเขาไปเท้งเต้ง แล้วทำไงอะคือเรียนไปครึ่งนึงมันก็ใช้การไม่ได้อยู่ดีแล้วไปลงทุนไม่ได้อยู่ดีก็
ใช่ใช่
มีปัญหาอีกนะครับมันก็เหมือนไม่รู้จะสอนไปทำไมถ้าอย่างนั้นนะฮะ ก็เลยเนี่ยแหละก็เอาเหมือนเดิมเนี่ยแหละว่า8วันนะครับสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากเป็นจริงๆอยากทำด้วยตัวเองเป็นจริงๆ
ใช่
คืออยากจะรู้ทุกๆเรื่อง ของการลงทุนแบบสไตล์ VI นะครับอยากจะมี วิธีที่เป็น shortcut หน่อยนะครับกรองสิ่งที่ไม่จำเป็นออกเหมือนกับอ่าน 56-1 เนี่ยถ้าใครแบบไปอ่านทั้งเล่มเนี่ยก็เจริญพรเถอะขอให้คุณประสบความสำเร็จคือมันหนามากเลยแล้วหุ้นตั้งกี่ตัวใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีคำถามในหัวก่อนมีช่องว่างที่จะรอมาเติมก่อนเนี่ยเราก็จะมีวิธีอ่านได้เร็วขึ้นและตรงประเด็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบ สำหรับคนที่รู้สึกว่าการลงทุนเนี่ยสำคัญกับชีวิตและเชื่อว่ามันเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้เนี่ย ก็เลยต้องอย่างเงี้ยแหละเรียนกันเข้มข้นอย่างเงี้ยแหละนะครับ
สุดท้ายหนึ่งนิดนึง
ครับ
<coughs> คือพอเราเรียนกัน7วันแล้วใช่ไหมเบิร์ตก็5 6 7เนี่ยคือเรียนเรื่องเชิงปริมาณใช่ไหมครับและแน่นอนที่สุดนะครับอย่าลืมว่าคอร์สนี้เราเรียน8วันดังนั้นเนี่ยเราหยุดให้ทำการบ้านกันอีก4วันเต็ม4วันเต็มนะเพื่อจะมาส่งการบ้านในวันที่ 8
อืม ครับ เออยัง ไม่ได้พูดเรื่องนี้ ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้ <chuckles> อ่ะ
ใช่ซึ่งในวันที่8เนี่ยนะครับคือทุกคนเนี่ยจะต้องมีรายชื่อหุ้น
ครับ
ที่ผ่านการวิเคราะห์เชิงปริมาณและคุณภาพมาเรียบร้อยหมดแล้วเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมเอาเข้าพอร์ตแล้วว่างั้นเถอะ
อืม อืม
นะครับ จากการที่เราเรียนมา7วันเต็มนะครับดังนั้นเนี่ย พี่เนี่ยก็จะมาคอมเมนต์นะครับว่าไอ้การบ้านของเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับตัวไหนดีตัวไหนเห็นด้วยตัวไหนไม่เห็นด้วยพี่ก็จะบอกหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยการที่แต่ละคนเนี่ยมาฟังด้วยกันนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้เห็นปริมาณหุ้นเนี่ยเยอะมากพอครับ
อืม
ว่าโอ้โหเนี่ยมีหุ้นดีๆเยอะแยะเลยเห็นไหมว่าจะบอกว่าแค่การเรียน1คอร์สนี่นะถ้าเราต้องไปทำการบ้านเองคนเดียวเนี่ยนะมันอาจจะเหนื่อยมากใช่ไหมที่เรารู้สึกว่าผมต้องทำแบบหุ้นหลายสิบตัวอะไรเงี้ยแต่การมาฟังแค่วันที่8เนี่ยแค่วันเดียวเนี่ยนะเราจะเห็นหุ้นประมาณสัก
อืม อืม
20-30 ตัว ที่ทั้งคุณภาพดีและราคาถูกเต็มไปหมดเลย
อืม
ทำให้เราเรียกได้ว่ามีคนทำการบ้านมาเผื่อเราหน่อยนึงแล้วใช่ไหมแล้วก็อาจจะ
เออ อืม
หยิบยกจับไปเนี่ยแล้วก็ไปทำการบ้านต่อไปทำการบ้านต่อนะไปทำการบ้านต่อนะอย่ามาห้ามเชื่อนะห้ามเชื่อคนอื่นเด็ดขาดนะทำการบ้านต่อแล้วก็สามารถสร้างพอร์ตของมา
อืม
สร้างพอร์ตของเราได้เองนะภายใน8วันที่เรียน ทันทีเลยนะซึ่งพี่ถือว่า <coughs> เป็นระยะเวลาที่เราหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า8วันมันนานนะสำหรับพี่ถือว่ามันน้อยมากนะ ที่ 8วันเนี่ยจากศูนย์ความรู้จากศูนย์
อืม อืม
ไปถึง100แล้วคุณมีหุ้นพร้อมซื้อ แล้วเป็นหุ้นที่คุณภาพดีราคาถูกคือพร้อมซื้ออ่ะพร้อมอยู่ในพอร์ตเลยอ่ะซื้อปั๊บอุ่นใจปุ๊บอ่ะนึกออกไหมคือพี่ต้องมองกลับมองตรงในทางตรงข้ามว่าการลงทุนนะครับแบบ
อืม อืม อืม
VI นะครับเราเนี่ยลงทุนเนี่ยเน้นมุมมองระยะยาวนะครับดังนั้นระยะเวลาแค่8วันเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเรียกได้ว่าสั้นมากๆแล้วอ่ะนะเพราะเราจะต้องถือหุ้นนั้นน่ะต่อไปอีก5ปี10ปี15ปีและมันยังสามารถให้ผลตอบแทนที่ดีกับเราได้อีก10ปีอ่ะลองนึกภาพดูดิการเสียเวลาแค่8วันนะเพื่อหุ้นที่ดีราคาถูกและถือได้อีก10ปีนะโดยที่เราอุ่นใจนอนหลับฝันดีนะ
อืม
<coughs> ฝันถึงอะไรก็ได้เนี่ย มันพี่คิดว่ามันคุ้มเกินคุ้มนะครับ
อืม อืม